การพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่า Amazing มากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าดูแล้วถึงกับต้องอุทานออกมาว่าว้าวว้าวว้าว
555INFINITY.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับคลิปวิดีโอที่ผมจะมาทดลองพิสูจน์จาก Tiktok ในวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปิดขวดครับแต่การเปิดขวดของเขานี่แบบเหลือเชื่อมากมหัศจรรย์มากเราไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยครับ
Yeah.
Just try it, please.
Huh? <laughs> Fucking bottle in half. Shit. What?
ว้าวเห็นไหมครับแค่เคาะ4ทีครับข้างบน2ต้องดองข้างล่าง2ดองดองแล้วก็ป๊อก เฮ้ยทำไมมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับปกติคนจะเปิดขวดนะครับถ้าไม่ใช่คนที่เปิดเซียนๆนะครับใช้ที่เปิดขวดยังเปิดยากเลยครับนี่แบบเคาะป้องป้องเป้งเป้งป้องวู้สุดยอดเลยครับอย่างนี้เราต้องมาพิสูจน์กันครับเรามาดูกันว่ามันจะทำได้จริงแบบนั้นหรือเปล่า มาดูกันนะครับ ในคลิปวิดีโอตัวอย่างนั้นมันเป็นขวดเบียร์ครับแต่ผมอยากทดลองกับขวดหลายๆแบบนะครับอยากรู้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้ผมได้จัดขวดมา4แบบนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มแบบ ข้าวหมัก ก็เบียร์แหละก็เบียร์2ประเภทนะครับแล้วก็เป็นน้ำตาลสดกับโซดาครับเพราะตรงนี้ขั้นแรกคือ1ผมยังไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าแล้วถ้าทำได้น้ำข้างในมีผลกับการทำตรงนี้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับแล้วก็2คือรูปแบบของขวดครับคือในคลิปนั้นเขาทำแค่กับเบียร์อย่างเดียวครับก็เลยว่ามันเป็นขวดทรงอย่างเงี้ยเป็นตรงมาแล้วก็ข้างบนรีบอย่างนี้นะครับแต่ว่าเนี่ยเรามีขวดโซดาด้วยที่เป็นทรงอ้วนๆเล็กๆไม่แน่ผลอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะครับไม่รู้แหละเราต้องลองทุกอันเลยครับถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำกันดูเลยครับตองๆแป้งๆปุ้ม มาลองดูกันตรงนี้เราเริ่มจากที่เป็นเครื่องดื่มน้ำหมักเหมือนเขาก่อนเลยก็ได้นะ มาลองดูกันตรงนี้เราก็มีดลองดูอันที่มันหนักๆหน่อยนะเพราะดูแล้วเหมือนที่เขาตัวอย่างวิดีโอเขามีดมันจะหนักๆนะอันนี้ก็ได้ดูหนักกว่า
ขวดจะแตกไหมอ่ะ
มาดูก็ไม่รู้อ่ะต้องลองดูแต่ก็คงไม่ได้แตกแบบเพ่งนะเราก็คงแบบแตกที่หัวอะไรอย่างงี้นะมาแล้วก็เคาะบน2ล่าง2แล้วก็ป๊อกเลยมาดูกันนะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว
ตกใจ
เฮ้ยทำได้จริงอ่ะให้ตกใจเลย
เดี๋ยว เร็วไปไหมอะตัวเอง
เฮ้ยไม่คิดว่าจะทำได้จริงอ่ะ
ไม่แต่ว่าฝามัน
โอ้ไม่ใช่แตกเฮ้ยระวังเหยียบระวังเหยียบ
แตก เอออุ้ยปาดหัวเลยอ่ะ
อุ้ย อันตรายนะเนี่ย โอ้
ไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนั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 ่นนี่
อืมระวัง
นี่เห็นไหมโอ้ ที่มันทำได้เพราะมันแตกหรอกเนาะตกใจเลย
เออ
โอ้แตกแบบเลยแต่มันป๊อกจริงๆนะเหมือนเสียงเหมือนในคลิปพี่ดูเป๊ะเลยอ่ะแต่ก็ไม่แน่เหมือนที่บอกไปในตอนต้นนะว่ามันอาจจะเป็นเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไงข้างในมันอาจจะแบบอัดก๊าซอะไรอยู่ข้างในอย่างนี้เนาะคราวนี้เอ๊ะเราลองเปลี่ยนเป็นอื่นไหมลองเปลี่ยนเป็นเนี่ยน้ำตาลสดก็ได้น้ำตาลสดมันไม่มีก๊าซอาจจะได้ก็ได้นะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
อ่ะน้ำตาล อ่ะลอง ถ้าอย่างนั้นเขาอยู่ไกลๆดีกว่าเมื่อกี้ก็ไม่รู้ไงไปถ่ายอยู่ใกล้ๆดีไม่กระเด็นแตกเข้าหน้า
ไม่เป็นไรเพราะว่าไปทางนู้นไง
เอาก็ไม่แน่
งั้นก็เหมือนเดิมเราต้องพยายามไปทางนู้นไปทางนี้ดิ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
มาดูแบบนี้เฮ้ยโหยสนุกว่ะสนุกไม่กล้าทำแล้ว
ไม่กล้าไง
เพราะว่าเริ่มแตกเริ่มใจไม่ค่อยดีแล้ว
ไม่กล้า
อ่ะอุ้ย
เอา
บาดเรียบร้อย
อืม
นี่แหละเรียบร้อยแล้ว
เลือดออกไหมอืม
พักกองแป๊บนึงโอ้ยโดนขวดบาดเนี่ยอันตรายนะระวังมากๆนะครับถ้าจะเล่นนะเดี๋ยวแป๊บนึงพักกองขอกวาดเคลียร์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเหยียบอีกซวยแน่เลยเมื่อไรไม่รู้เรื่องก็ได้แผลไปซะ
อืม อืม เออ
หนึ่งดอกก็ดีได้เจ็บได้รู้ไว้เราจะได้ระวังตัวให้มากขึ้นไงจะได้ต่อครั้งต่อไปในการทำได้ระมัดระวังต้องให้ความปลอดภัยมากที่สุด
เออ ระวังลูกอ่ะ
นี่แหละตัวเจ้าปัญหาคือมันแตกมันเศษเล็กมากนะมันก็เลยแบบทิ่มได้ง่ายได้
บาดจริงนะคะอันนี้เนี่ยเลือดเลือด
ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ เฮ้ย The show must go on มาไปต่อลุยมาดูกันขวดนี้เป็นยังไง
อยู่ไกลๆแล้วนะ
ใจแป้วแล้วโอเคปะ
อยู่ไกลๆแล้ว ไม่ใช่อันนี้คือใจป๊อตอ่ะตัวเองรู้เลยอ่ะว่าตัวเองไม่กล้าทำอ่ะ
ไม่อ่ะ
ตัวเองแม่งป๊อตมากเลย
เฮ้ย
นี่คือความกลัวใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกหรือว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์ไง
ไม่มีแอลกอฮอล์
มันจะไม่พุ่งไงเอาใหม่ ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไม่ได้แสดงว่าใช่อาจจะแอลกอฮอล์มีผลนะคล้ายๆว่าเหมือนมันมีแก๊สอัดอยู่ข้างในไงเห็นไหมพอเราแบบเคาะไม่รู้ว่าด้วยโดนขวดแก้วหรือว่าโดนอะไรก็ตามมันทำให้มันแตกออกได้ง่ายไงเนี่ยพอเนี่ยน้ำตาลสดที่มันเป็นไม่มีแอลกอฮอล์มันก็เลยแบบอาจจะทำไม่ได้หรือปกติจริงๆอ่ะมันแตกง่ายอยู่แล้วคือมีแรงกระแทกแรงก็แตกคือเมื่อกี้เราอาจจะฟันไม่โดนตรงฝามันนะไปโดนตรงขวดขวดเลยแตกไงเอาใหม่ลองดูนะดูที
อืม เฮ้ยแตกอีกแล้วนะลิง
เหมือนเดิมอ่ะแตกจริงด้วยเดี๋ยวมาดูภาพช้ากัน
กลัวเลยทีนี้
นี่ แตกเลยนะหัวนี้แตกเยอะกว่าเดิมด้วยเพราะว่ามันโดนหลายครั้งไง
อืม มันหลายรอบอืม
เราเหมือนเรากลัวไงแล้วก็แบบปั๊บปั๊บปั๊บสุดท้ายก็แตกอ่ะโอ้โห อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเอาให้สุดเลยแล้วกันนะขวดสุดท้ายเอาเป็นนี่โซดาเผื่อคนจะเอาไปใช้ในการเปิดโซดาแบบใหม่
ไม่เอาอะอย่างนี้
ไม่น่าเลยนะแต่ก็อันนี้คือมันแตกต่างกับขวดที่ก่อนหน้านี้เพราะว่าตรงที่คอมันค่อนข้างเตี้ย นะขวดก่อนหน้านี้ดูเห็นไหมคอมันจะยาวนะ
อ๋อ
ซึ่งไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นยังไงไม่แน่อันนี้อาจจะทำให้มันไม่แตกได้ก็ได้
แต่มันก็เป็นหัวเกลียวเหมือนกันใช่ไหม
นะอ่ะบุ้มทีเดียวนะ ว้าว ว้าวเอ้ยเหมือนเดิม สรุปทุกขวดแตกหมดเลยแล้วมันอยู่ที่ความแรงของเราจริงๆนะ
ใช่รับเลย
เราทำเบาๆก็ไม่ออกเห็นไหมนี่พอแรงปุ๊บโง่ขวดแตกหมดเลยโอ้โหมันน่าเกลียดมากโอ้โห
กล้าเดินไงไม่กล้าเดิน
ฝาไปดูนู่นโอ้โหพุ่งแบบกระจายทั่วห้องเลยโอ้โหอ่ะมาเรามาย้อนดูกันอีกรอบแล้วกันนะครับดูว่าเขาแตกหรือเปล่านะครับดูนะ เฮ้ย แตกไหมอ่ะ มันเหมือนดูไม่ชัดนะมุมนี้ไม่ชัดว่าแตกไม่แตกเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนนะ ดูมุมนี้ดูไหม
ซูมเข้าไปใกล้ๆไม่ได้อะ
เอ้ยแตกอันนี้แตกนี่ชัดเจนเลยตรงนี้อันนี้แตกชัดครับแสดงว่าจริงๆแล้วที่มันดังป๊อกเนี่ยมันแตก นี่แสดงว่าเราทำถูกแล้วเห็นไหมเหมือนในคลิปเขาเป๊ะเลยนี่แตกหมดอ๋อ
อืม
เอาแล้วอย่างเงี้ยต้องสรุปผลว่ายังไงเนี่ยว่าเขาทำได้จริงใช่ไหม
ก็จริง
หรือว่าก็คือที่ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กปุ๊บนี่คือทำได้จริงแต่ไม่ได้ว่าเปิดแต่ฝาขวดแตกสรุปว่าใน TikTok คราวนี้ไม่ได้โกหกครับคราวนี้เรื่องจริงครับทำได้จริงครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ไปทำนะเพราะดูสภาพดิโอ้โหเห็นมองแล้วรู้สึกแบบเหมือนเจ็บมากเลยเนี่ยแล้วไม่รู้ที่พื้นที่เรายืนอยู่เนี่ยไม่รู้มีเศษเล็กเศษน้อยไหมเนี่ยผมโดนไปแล้ว1แผลเห็นไหมเพราะฉะนั้นดูแล้วอย่าไปทำตามนะครับดูให้รู้ไว้ก็พอว่าเฮ้ยมันทำได้จริงนะเฮ้ยหรือไม่แน่หรือว่าบางทีถ้าเกิดเราแม่นมากพอนะมันอาจจะแบบแชบตรงฝาออกก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่อย่างในตัวอย่างที่ดูก็แตกเหมือนกันแต่แค่ตอนแรกเราไม่ได้มองไงเรามองมันผ่านเราก็นึกว่ามันเปิดฝาออกสรุปไม่ใช่แตกเหมือนกันครับอ่ะโอเคถ้างั้นสรุปว่าการพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก
ไม่แล้วเดี๋ยว กระเด็นใส่คนอื่นอะไรด้วย อืม
TikTok วันนี้ทำได้จริงครับป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กปุ้มโอ้โห สุดยอดวู้เบบีลองทำไหม
ไม่เอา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 
ลองทำไหมเฮ้ยตื่นเต้นจริงนะ
ไม่เอา
ป๊อกแป๊กพอมันปูแล้ววู้แบบ
ตอนแรกตอนแรกก็คือใน
อลังการมากเลย
ตอนแรกก็คือในบทว่าจะให้เขาทำด้วยแต่พอเห็นขวดแรกขอบาย
นี่เราอย่าไปเสี่ยงเลยถ้าเรารู้ว่ามันอันตรายอย่างเงี้ยเราอย่าไปทำแต่อย่างเงี้ยไม่รู้พอพูดไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆอย่างนี้อยากไปทำเลยยังไงถ้าสมมติทำจริงก็ระวังให้มากๆนะใส่ถุงมืออะไรก็ได้ถ้าอยากจะทำจริงๆนะมันห้ามไม่ได้หรอกคนอยากทำแล้วมันก็จะทำนะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมลงวิดีโอทุกวันเลยลองมาติดตามดูได้ครับช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องวิดีโอพิสูจน์เกี่ยวกับ
ไม่อันตราย อืม ทำแน่นอน
Tiktok เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าคน request มาเยอะมากบอกว่าเนี่ยพี่อันนู้นอันนี้อันนั้นมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็มาจัดให้ดูนะครับก็ใจเย็นๆใครที่ขอมาได้ดูทุกคนแน่นอนครับทำทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับตามคิวใครขอมาก่อนได้ก่อนเนอะและแน่นอนครับผมพิสูจน์ใน Tiktok ผมก็ต้องมี Tiktok ด้วยครับเข้าไปพิมพ์ search หาเลยครับครอบครัวตัวแสบครับรวมไปถึง Facebook Fanpage ด้วยนะครับ 55 Infinity และครอบครัวตัวแสบเช่นกันครับYouTube ด้วยอีกโอ้ตายตายตาย YouTube อีก 3 ช่องครับ 55 Infinity ป้าป่าแคสเกมและเจ้าจันทรานะครับกดติดตามผมให้ทั้งหมดเลยเราทุกคนจะได้มาเป็นครอบครัวตัวแสบด้วยกันไง ไปวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ อุ้ยไม่กล้ากระดกเลยว่าจะกินหน่อย
อืม
โอเคไปละบ๊ายบาย เราดูวิดีโอหน้าพิสูจน์อะไรอีก ตาย